หลังจากที่ไอ้โคแม่งเหลี่ยมผมจากการเปิดแพ็คนะครับคลิปนี้นะผมจะมาสุ่ม booster ให้กับ สาม นักเตะใหม่เนาะ
สนับสนุนโดยเจน้ำการค้าครบเครื่องเรื่องเติมเกมของแท้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ
ก็มีโมซาร่านะครับกราเฟนแบกแล้วก็ Magalhaes นะครับผมจะลองดูว่าแม่งจะเหลี่ยม booster กูหรือเปล่านะครับสำหรับซาร่าเนี่ยผมอยากจะได้ boost ในส่วนของ striker นะครับกราเฟนแบกกับ Magalhaes อยากจะได้ boost dribbling นะครับอย่างกราเฟนแบกอ่ะผมขอเริ่มจากกราเฟนแบกก่อนแล้วกันนะเพราะว่ากราเฟนแบกเนี่ยไม่ได้ลุ้นอะไรมากนะลุ้นซาร่าลุ้น Magalhaes มากกว่านะเหลืออยู่สี่อันสำหรับ random แบบปกตินะครับมามึงเหลี่ยมจากการเปิดแพ็คกูไปแล้วขอร้องมึงอย่าเหลี่ยมจากการ booster ขอแค่นี้เองเหลี่ยมเปิดแพ็คยังพอทนเหลี่ยม booster กูพอแล้วมา boost เกมรับโอ้โห boost AGI แม่งน่าเอาไปให้ซาร่าจบเลยกราเฟนแบกได้ boost AGI คือถ้าถ้าซาร่าได้ AGI นี่ผมยังโอเคนะนะครับมาขอคนต่อมาที่ Magalhaes เนี่ย booster กูก็โคตรหายากเลยช่วงนี้ booster นี่เป็นอะไรที่แบบโอ้โหไอเทมลับอะบอกเลยไอเทมลับในเกมอะแพ็คมาให้เปิดอย่างเยอะนะแต่ booster นี่มีอย่างน้อยลบนักเตะจนจนแทบจะหมดทีมอะอะมา Magalhaes นี่ต้อง boost เกมรับนะ defense dribbling นะครับถ้าถ้า defense dribbling โอเคมากูขอเถอะไอโคมึงเหลี่ยมกูเยอะแล้วมาขอเถอะโอ้โห ball carrying ไอสัตว์จบเลยเป็นไงเหลี่ยมโอ้โหมึงเหลี่ยมทุกเหลี่ยมทุกเชิงอะโอ้โหเหลี่ยมตั้งแต่เปิดแพ็คยันเหลี่ยม booster คนสุดท้ายกูขอแค่โมกูขอแค่โมคนเดียว boost striker ถ้าโมไม่ boost striker เนี่ยทุกคนเม้นมาเลยไอ้โคเหลี่ยมนะมึงเหลี่ยมเปิดแพ็คไม่พอแม่งเหลี่ยมยันเม็ดเม็ด booster อ่ะอ่ะลองคิดดูแล้วกันแม่งเหลี่ยมยันเม็ด booster นะโอ้โหแม่งเหลี่ยมทุกเชิงจริงโหกูแบบคือผมบอกเลยนะการลุ้น booster เนี่ยแม่งลุ้นพอๆกับเปิดแพ็คมีใครเป็นเหมือนผมไหมเวลาลุ้นเปิดแพ็คเนี่ยกูไม่ลุ้นเท่าเม็ด booster นะเปิดแพ็คนี่มันยังโอเคไงเติมทองมามันก็เปิดได้อยู่แล้วแต่เม็ด booster เนี่ยหืมกูลุ้นเยี่ยวเหนียว shooting striker AGI ก็ได้เอาจังหวะนี้กลัวอะไรก็ได้แล้วมาขอเป็น boost เกมรุกอะโอ้โหเย็ดเท่ไอไอชิปหาย hard work นี่มันต้องไปลงกับพวกกาเฟนแบกกับไอเนี่ยไอกาเฟนแบก Magalhaes โอ้โหมึงให้ hard work กับซาร่าจบคลิปนี้พอแล้วทุกคนเม้นมาเลยไอโคแม่งโคตรเหลี่ยมมึงเหลี่ยมเปิดแพ็คยันเหลี่ยม booster โหสามตัวเนี่ยเหลี่ยมทุกดอกเหลี่ยมทุกเม็ดเลย